M ที่ผ่านๆมาหลายๆวันติดๆกันเนี่ยมันเป็นรถย้ายใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้ผมมารีวิวรถคันนี้เป็นรถแท้ M4 แท้ Competition มีการแปะหน้ามานิดหน่อยนะครับตรงนี้ซ่อมกลับมาขับดีเหมือนเดิมเข้ามาดูสภาพกันได้รถสวยจริงๆขับดีจริงๆยังไม่พอได้ล้อ M4 มาด้วย M4 Competition นะครับไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าตัวสีเหลืองจากไฟหน้าอีกนิดนึงนะเพื่อนๆเรามาดูเราจะเจอกับล้อ M4 Competition ล้อในดวงใจของผมเลยล้อตัวนี้ชอบมากๆกระจกข้างทรง M นะครับเป็นสีเดิมไม่ใช่ครอบคาร์บอนพอหลังคาคันนี้ยังได้เป็นหลังคาคาร์บอนเลยนะมาตรงประตู frameless บวก Smart Entry ภายในก็สวยงามนะเพื่อนๆลองดูพวงมาลัย M นะครับ paddle shift มาพร้อมเกียร์เป็นเกียร์ DCT 7 speed นะครับหน้าจอกลางก็ใหญ่มากๆเบรกมือเป็นเบรกมือแบบดึง manual พร้อมกับเบาะที่สามารถปรับไฟฟ้าได้และหัวเบาะยังมีนี่โลโก้ M4 กันอีกด้วยนะครับและภายในของคันนี้ครับส่วนต่างๆเขาจะตกแต่งมาด้วยคาร์บอนนะขยับมาท้ายตัวรถกันบ้างเรามาดูว่าท้ายตัวรถของคันนี้แต่งอะไรมาไฟท้ายของคันนี้นะครับนี่เป็นไฟท้ายรมดำแล้วก็เป็นดีไซน์เขาจะมาเป็นขีดๆแยกๆส่วนชิ้นกันมานี่ฝาท้ายเป็นระบบล็อกไฟฟ้านะครับพื้นที่การเก็บสัมภาระข้างหลังเพื่อนๆค่อนข้างจะกว้างมากๆเก็บของได้เยอะเบาะหลังก็สามารถพับได้ด้วยนะท่อเขาก็จะเป็นท่อออกสีนะครับกล้องหลังมีไหมใช้งานเครื่องเสียงก็ได้เป็นของ Harman Kardon แล้วก็เนี่ยที่ผมบอกไปว่าตกแต่งภายในมันด้วยคาร์บอนนี่จะเป็นพวกคอนโซลตรงกลางก็ตกแต่งมันด้วยคาร์บอนนะครับแล้วก็ราคาของเจ้าคันนี้ผมให้ไปเลยที่ 3,650,000 บาทนะครับกับเลขไมล์เพียง 48,000 กิโลเมตรก็แรงม้าของคันนี้ครับจะอยู่ประมาณ 431 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ 6 สูบ 3,000 ซีซี twin power turbo นะครับไม่มีอะไรจะพูดละรถสวยงามจริงๆเข้ามาดูกันเอาเองสีนะครับจดตรงเล่มว่าเป็นสีส้มดำนะครับผมทิ้งช่องทางติดต่อไว้หมดแล้วสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีครับ